ครับสวัสดีครับผม มื้อนี้สิพามารักษาแพะน้อยพี่น้องปากเปียอีกแล้ว แม่มันบ่เป็นดอกแต่ว่าลูกมันเป็นพี่น้อง จะมันเป็นน้ำยางดอกผมก็บ่ฮู้กันอันนะ หรือว่าตอนตอนที่แม่เขาท้องกันแม่เขาก็เป็นนะ แต่ว่า บัดนี้คลอดลูกมาแล้วลูกได้ประมาณ เดือนเดือนหนึ่งกับสิบกว่ามื้อเนี่ยพี่น้อง ก็เป็นแล้วบัดเนี่ย บัดนี้สิมารักษากันครับไปเดี๋ยวผมสิอุ้มไม้เบิ่งเฮ้ยเดี๋ยวบอกกัน อุปกรณ์ที่เรารักษามีอย่างเนี้ย มีนี่พี่น้อง แล้วก็ แสงแสงหมึก ยาแลนี่แหละ แล้วก็ผมก็สิฉีดยาปฏิชีวนะเข็มหนึ่งเพื่อว่า ไอเนี่ยพี่น้องเพราะว่า ไปป้องกันฉีดไว้เพื่อป้องกันหรือยับยั้งแต่ว่าผมสิบอกก่อนเนอะว่า เชื้อ ปากปากเท่าเปื่อยนี่เกิดจากเชื้อไวรัสครับ และเพราะฉะนั้นเชื้อไวรัสนี่ในประเทศไทยยังไม่ทันได้มียารักษาเนาะ ที่ผมฉีดออกซี่ผมสิฉีดออกซี่ไปนี่ก็เพื่อว่า ป้องกันป้องกันเชื้อแบคทีเรียหรือโปรโตซัวตัวอื่นอ่ะที่ไปเฮ็ดให้ ให้เชื้อเขาอักเสบหรืออาจสิไปเป็นโรคแทรกซ้อนของเขาอ่ะนะ ไปไปเบิ่งกันเดี๋ยวผมสิอุ้มไม้เบิ่งว่าปากเปื่อยเป็นยังไง เนี่ยครับปากเขาเปื่อยแบบเนี้ยพี่น้อง สิเป็นอยู่มุมปากเป็นแบบนี้
ใช่ละ
ตัวนี้ลิ้นเป็นไปบุเนี่ย ฟังนี่ฟังนี่บ่เป็นครับเป็นฟังเดียว อันนี้เป็นแฝดดิผมมีแฝด เป็นทั้งสองตัวเลยพี่น้องเนี่ย มาเอามาลูกเดี๋ยวพ่อทายาให้น้อง
เอาไปพ่อ
ถือไว้อันนี้ เนี่ยพี่น้องเอาสีถือไว้ แล้วก็เอานี่ท้าพี่น้อง
มันไม่ติดอะ
นี่ท้าแบบนี้ครับ ท้าบ่แม่นแต่ท้าภายนอกเนี่ย เขาแง่เข้าไปน้ำขังขังลิ้นน้ำเพื่อว่าบางเทื่อบางเทื่อลิ้นเขาก็เป็นเนี่ย ตอนตอนแม่เขาเป็นนี่แต่ว่าแม่ตัวนี้ลิ้นบ่เป็น แม่อีกตัวแม่อีกตัวหนึ่งเป็น
น้องจับให้ได้ก่อนเถอะ พ่อ พ่อทำไมพ่อ พ่อทำไมอีอีกบ อีเกินเป็นตอนจับให้
ออม ออมตังหนูก็เป็นออมตัง
ดูให้ตั้งนานแล้ว
ออมตังเป็นเยอะก็เข้า ออมตังเป็นเยอะก็เข้า
พ่อพ่อ
ท้าแบบเนี้ยครับ
จมูกเปื่อน
เขาก็ท้าประมาณ ท้ามือเป็นมือก็ได้พี่น้องประมาณ ประมาณ อาทิตย์หนึ่งอะรู้เรื่อง อาทิตย์อาทิตย์กว่าๆรวบเริ่มสิตกสะเก็ดเลยมันเถอะ หาหลายๆเลยเห็นนั่นน่ะ
อุ้ยอุ้ยเอ้ย
ไปเงียบ
อำทองเป็น
พ่นน่องทุกตัวเลย
เพราะอำทองก็เป็น
ครับ เอาไปก็ได้ครับ แฝดเขาพี่น้อง แฝดเขาเบิ่งทางนี้โอ้โห
โอ้โห
ลองดูเนี่ย โอ้ เป็นคักตัวเนี่ย เขาก็สิท้ายาคือเก่าอะครับคือกันอะ อ่ะหนูหนูหนูซื้อขวดยาให้พ่อเดี๋ยว
ออกไปปันออกไป
เดี๋ยวไกลๆก็ได้
ปันออกไป ออกปันให้ปันออกก่อน
ใครรู้ มันตัง
โอ้ตัวนี้เป็นหลายเลยพี่น้อง
มันตัง
มาเอายามาลูก โอ้มาเบิ่งไกลๆดูกล้องไหม
ว้าว
นี่คุณนะพี่น้อง
น้องงูเป็นเยอะ มันตังเป็นเยอะมากกว่า
เป็นเยอะเดี๋ยวก็หาย นี่พี่น้องเขาก็ท้าอย่างเงี้ย ท้าแบบว่า อาทิตย์หนึ่งสองเถื่อเอ้ยพ่อแมนมือเว้นมือพี่น้อง หันท้าได้สูงมือแห่งดีครับโอ้นี่เป็นหลายเลย มันเป็นหลายปนี้เบิ้งกีบน้ำเด้อพี่น้อง
เป็น
กีบไม่เป็น
นั่นน่ะ
เป็นที่ไหน
ไปจีบหลัง ไม่เป็น
ไม่เป็น
โอ้ยทำห้อง ทำห้อง ทำห้องเช็คก่อน
มามาเอามาเอามาจุ่มอีกทีนึงแล้ว
ทำห้อง ดูทำห้อง
ท้าท้าท้าในปากของน้องพี่น้อง เพื่อลิ้นเขาเป็น อันนี้ก็
ไปเลย
สีฉีดยาน้ำอ่ะสีจับไว้ก่อนมา
น้ำตัง
อ่าว่างหันเนาะผมท้ายา ท้าแสงมือไปแล้วผมก็ฉีดออกซี่พี่น้อง เป็นออกซี่เตต้าไซคินนะครับ ก็ ท้ายากับฉีดยาเนาะพี่น้องไอ้ที่ว่าเป็นปากเปื่อยเนี่ย ก็เฮ็ดซ้ำนี่แหละครับ แต่ว่าเขาก็ต้องมันท้ายาเนาะ มันท้ายาแต่ว่าฉีดยาฉีดเทือเดียวเท่านั้นก็ก็เซาแล้วนะ แต่ว่าเขาก็ ท้ายาไปมือเป็นมือพี่น้องประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆก็ ก็ตกสะเก็ดแล้วครับ จังไหนก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องคมสันบ้านป่าเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเลยนะครับผมสวัสดีครับ